รู้ไหมว่าระบบตัวเลขที่เราใช้กันในทุกวันนี้มาจากไหน ก็ตัวเลขอาหรับิกไง มาจากคนอาหรับปะ ไม่ใช่ คนเข้าใจผิดกันเยอะเลย ที่จริงแล้วมันมาจากอินเดีย นักคณิตศาสตร์อินเดีย บรัมหคุปตะกับอาเรียภัตตะเป็นคนคิดค้นขึ้นมา อ้าว แล้วทำไมต้องเรียกว่าตัวเลขอาหรับิกล่ะ เพราะว่าคนอาหรับเอาระบบนี้จากอินเดียไปเผยแพร่ในยุโรป คนยุโรปก็เลยเรียกว่าตัวเลขอาหรับิก และชื่อนี้ก็ติดปากมาจนถึงปัจจุบัน แต่ตัวเลขที่เราใช้กันในตอนนี้ไม่เหมือนอินเดียดั้งเดิมแล้วนะ รูปแบบอาจจะเปลี่ยนไปตามยุคสมัย แต่นวัตกรรมที่แท้จริงก็คือระบบเลขฐาน 10 นั่นมาจากอินเดียไง มันเปลี่ยนวงคณิตศาสตร์เลยนะ ก็เลยคนอาหรับเอาไปตั้งแต่แรก ก็เลยเห็นว่าบางทีในหนังสือเขาเขียนตัวเลขฮินดูอาหรับิก ไม่ใช่อาหรับิกอย่างเดียว ถูกต้อง แต่ชื่อนี้ก็แค่ใช้กันในวงวิชาการ คนทั่วไปยังเรียกตัวเลขอาหรับิกเฉยๆ และไม่รู้ที่มาจริงๆ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง